เทปนี้ เราจะสอนการทำดอกกุหลาบด้วย พิมพ์ตัดชนิดรวมกลีบนะคะ จะเป็นการง่ายสำหรับผู้ที่ ทำดอกกุหลาบยังไม่ค่อยเป็น จะมีทั้งหมด 3 ขนาด ขนาด นี้นะคะ จะทำดอกได้ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่ง คือทั้งสองขนาดนี้คือใช้พิมพ์ขนาดนี้ ส่วน ดอกสีเหลือง เราจะใช้พิมพ์ขนาดนี้ และดอกสีชมพูเราจะใช้พิมพ์ขนาดนี้ วันนี้เราจะสาธิตในการทำดอกขนาด ไซส์สีชมพูนะคะ ซึ่งเทคนิคจะเป็นลักษณะเดียวกันหมด เราจะใช้ขนาดของกลีบ กลีบละ 2 ชิ้น การทำดอกกุหลาบ ขนาด นิ้วครึ่งคือขนาดนี้นะคะ เราจะใช้ตุ้มโฟมสำลีขนาดประมาณ 8 มิล แล้วเราก็จะไล่ขนาดขึ้นไปเรื่อยๆ จาก 8 มิลตัวนี้เราจะหุ้มด้วยดินก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ใหญ่ขึ้นมาโดยใช้เป็นตุ้มตัวนี้ได้ หรือว่าจะใช้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นมา แต่ละมิลนะคะ อย่างนี้ก็อาจจะใช้ประมาณ 10 มิล 12 มิล นะคะ นี่ก็ 12 มิลเช่นกัน เราจะใช้ ขนาดละ2ชิ้นนะคะ เมื่อตัดได้ขนาดแล้วเราก็จะมาลบ ขอบเขานะคะ ในลักษณะนี้ ทุกกลีบ ทั้งหมดเรียบร้อยนะคะเราก็จะมา คลึงที่ปลาย ของกลีบแต่ละกลีบ เราจะคลึงเฉพาะ2ชั้น คือ4กลีบอันนี้เท่านั้นนะคะส่วนกลีบเล็ก เราจะไม่คลึง ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้ คลึงทุกกลีบเลยนะคะ ขั้นตอนในการประกอบดอกกุหลาบเราจะประกอบชั้นแรกก่อนนะคะซึ่งมีอยู่2กลีบชั้นแรก จะมีอยู่2ชิ้น เราจะทากาวที่ตัว ตุ้มโฟมก่อนนะคะโดยใช้กาวของ KAEW CLAY นะคะ จะหุ้มด้วยดิน ที่เราใช้สำหรับทำกลีบ ไม่ต้องหนานักนะคะ เสร็จแล้วเราจะทากาว นำกลีบชั้นแรก เสียบตรงกลาง เวลาเราติดกลีบนะคะเราก็นำกลีบด้านใดด้านหนึ่งติด แล้วจับให้เป็นกลีบในลักษณะนี้ แล้วจับฝั่งตรงข้าม ให้ด้านบนแหลมด้วยนะคะ แล้วจับฝั่งตรงข้าม จับในลักษณะนี้ ให้เป็นของชั้นกลีบกุหลาบ ส่วนด้านนี้เราก็ทากาวเล็กน้อย เราจะได้ชั้นแรกของดอกกุหลาบ ชั้นที่สอง เราก็จะใช้กลีบ ขนาด ที่1นะคะ ก็คือขนาดนี้นะคะ มาติด ในขณะติดกลีบ ชั้นที่สองให้อยู่สับหว่างกันนะคะ ระหว่าง กลีบของชั้นแรก จากฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกัน อันนี้เราก็จะได้ชั้นแรกของกลีบกุหลาบ ถ้าเราจะทำแค่ดอกตูมเราก็ทำแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำกลีบเลี้ยงไปเลย ส่วนชั้นต่อมา เราจะต้องมีลักษณะที่ โค้งงอที่ปลายของกลีบ คือเราจะปล่อยทิ้งว่างไว้1กลีบ แล้วก็งอ1กลีบนะคะ งอด้านใดด้านหนึ่ง ก็คือด้านนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะงอทั้งสองด้าน เว้น1งอ1แล้วก็งอ2ด้าน ในลักษณะนี้ แล้วงอแบบนี้ ให้ครบอีก2อันนะคะ ส่วนกลีบที่เหลือทั้งหมดเราก็จะงอ2ด้าน เมื่อเราพับกลีบกุหลาบ ได้ทุกชิ้นแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาประกอบในตัวดอกกุหลาบ เราจะต้อง ดัมเบลเขาในลักษณะนี้ ทุกกลีบ เป็นลักษณะนี้นะคะ ทำทุกอัน ขั้นตอนในการประกอบดอกกุหลาบด้วยกลีบสำเร็จรูปในลักษณะนี้ เมื่อเราทำชั้นแรกจบไปนะคะ ก็คือชั้นที่1ที่มีอยู่2กลีบนะคะ คือ2ชิ้น ชั้นที่2อีก2ชิ้น แล้วก็ชั้นที่3ก็คืออีก2ชิ้นเช่นกัน การประกอบชั้นนี้เราจะต้องทากาวในลักษณะนี้ หรือจะทาในส่วนนี้ก็ได้นะคะ กลีบนี้เราจะไม่มีการพับอะไรเลย เราจะต้องใส่เป็นกลีบแรก แล้วกลีบที่2ของเขาจะพับอยู่ด้านหนึ่ง แล้วก็จะเรียงมา การใส่กลีบในลักษณะนี้มันจะทำให้เราไม่สับสน ให้ติดสับวางกับชั้นแรกก่อนนะคะ ติดในลักษณะนี้ ชั้นที่2กลีบที่2เราก็ให้เกยเข้ามานะคะ เล็กน้อย กลีบที่3ก็ให้เกยเข้ามาเล็กน้อย ในลักษณะนี้ กลีบที่4กลีบที่5ลักษณะที่เราทำในลักษณะนี้มันก็จะทำให้เราไม่สับสน กับการที่เข้ากลีบกุหลาบ ชั้นต่อมา เราจะทาที่ตัวกลีบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้เราดัมเบลหมดแล้วนะคะอันนี้จะเข้ากลีบไหนก่อนก็ได้ เพราะว่าเราพับงอทั้งหมด แต่เวลาเราเข้ากลีบก็ต้องสับวางนะคะ เป็นกลีบสุดท้ายที่เราต้องดูว่าตรงนี้คือกลีบสุดท้าย แล้วเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ คือสับวางจากกลีบตรงนี้ จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราจะทำชั้นแค่นี้ก็จบได้นะคะ แต่ถ้าเราจะต้องการให้มันเป็นดอกบานในลักษณะนี้เราก็ใส่ให้ครบ แบบหนึ่งเราจะมีอยู่2ชิ้นนะคะ ถ้าทำดอกเล็กเราก็จะได้ก็จบในลักษณะนี้เลย นี่เราจะสอนให้จบทั้งหมดนะคะ ชั้นนี้ ถ้าเราไม่สะดวกในการทากาวที่กลีบ เราก็จะทาที่ตรงส่วนนี้นะคะ จะเห็นว่าการทำด้วยกลีบสำเร็จแบบ รวมกลีบ จะเป็นการทำกุหลาบที่ง่ายนะคะ ขั้นต่อไปเราก็ต้องมองว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันจะต้องสับหว่าง เราสามารถนำขึ้นมาได้เลยในลักษณะนี้ ชั้นต่อมาเราก็จะทาที่ด้านหลัง การใส่กลีบก็ต้องให้สับหว่างกับชั้นที่ใส่ไป จะเห็นว่า กลีบทั้งหมด พอใส่เข้าไปแล้ว มันจะดู สมดุลกันพอดี นะคะ ในลักษณะนี้ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ แขวนเอาไว้ก่อนนะคะ จนเขาเซ็ตตัวเขาจะออกมาในลักษณะนี้ ทุกพิมพ์จะทำเหมือนกันและจะง่ายนะคะ อันนี้คือ เทคนิค ของการทำพิมพ์ที่ สำเร็จรูปของการรวมกลีบของกุหลาบ